พี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนครับเผ่ภาภูมิรอดจนทสกุลครับรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยในฐานะโฆษกคณะกรรมการด้านเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยสืบเนื่องจากที่มีข้อเรียกร้องครับของพี่น้องประชาชนถึงความชัดเจนของตัวนโยบายโดยเฉพาะนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตของพรรคเพื่อไทยผมเรียนชี้แจงเพื่อให้เกิดความชัดเจนอย่างนี้ครับในช่วงแรกครับที่พรรคเพื่อไทยยังไม่ใช่เป็นแกนนาในการจัดตั้งรัฐบาล การเจราจานโยบายจําเป็นที่จะต้องให้เกียรติกับพัคแกนนาในการจัดตั้งรัฐบาลนั่นส่งผลถึงความชัดเจนของตัวนโยบาย i ดิจิทัลวอลเลนั้นยังต้องผ่านการเจราจาแต่วันนี้ครับสถานการณ์ทางการเมืองและบริบททางการเมืองได้เปลี่ยนไปวันนี้พักเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลอย่างเป็นทางการสิทธิในการจัดตั้งรัฐบาลนั้น มาพร้อมกับหน้าที่และความรับผิดชอบและความรับผิดชอบที่สำคัญนั้นคือความรับผิดชอบในเชิงนโยบายที่ได้ให้กับประชาชนไว้ตอนนาเสียงและหน้าที่ที่สำคัญคือหน้าที่ในการที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลในการที่รัฐบาลเพื่อไทยจะต้องดูแลทางด้านเศรษฐกิจดูแลทางด้านสภาวะความเป็นอยู่ของประชาชนขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ รวมถึงความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนสิทธิ์และหน้าที่ความรับผิดชอบอันนี้ทำให้วันนี้ครับพรรคเพื่อไทยอยากจะประกาศอย่างเป็นทางการในการเดินหน้านโยบาย d i จิท a l วอลเล็ของพรรคเพื่อไทยประชาชนทุกคนครับ16ปีขึ้นไปจะได้รับเงินดิจิทัลจำนวน1,000 0บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ที่ถูกสร้างขึ้น โดยรัฐบาลเพื่อไทยหมายถึงว่าถ้าท่านอยู่บนภูเขาหรือท่านอยู่บนชนบทที่ไม่มีร้านค้าอยู่ในรัศมี4กิโลเมตรตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้เพื่อให้้้นใหท่านสามารถได้ใช้เงินดิจิทัลนั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบและมีประสิทธิภาพสูงสุดเงินดิจิทัลนี้จะถูกใช้ภายใน6เดือนครับเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่อย่างรวดเร็วทันทีและเหมาะสมกับสภาวการของประเทศ มีคำถามเพิ่มเติมครับเกี่ยวกับประชาชนที่ไม่มีมือถือหรือเข้าไม่ถึงแอปพลิเคชันใหม่นี้จะมีปัญหาไหมคำตอบคือไม่มีครับท่านสามารถใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวกับโค้ดส่วนตัวของท่านสามารถใช้จ่ายได้ไม่มีปัญหามีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อผมเรียนยืนยันกับพี่น้องประชาชนอย่างนี้ครับว่าทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยได้ทาการบ้านและได้ทาการความคิดเห็นและได้ทำการคำนวณ เรื่องผลกระทบต่องเงินเฟ้ออย่างละเอียดถี่ถ้วนในสภาวะปัจจุบันที่เงินเฟ้อมีความคลี่คลายลงและเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เกิดจากเงินเฟ้อภาคอุปสงค์เพราะฉะนั้นเงินในระบบดิจิทัล w a l l ล็นี้ไม่ก่อให้เกิดเงินเฟ้ออย่างมีนัยสําคัญอีกความกังวลหนึ่งครับเกี่ยวกับความมั่นคงทางการคลังผมก็เรียนยืนยันอีกเช่นเดียวกันครับว่าทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทย ได้มีการวิเคราะห์ถึงผลกระทบทั้งในเชิงบวกและในเชิงลบของการใช้จ่ายเงินใน Digital วอลเล็ตที่จะมีผลต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจมหาศาลนี้ไม่มีผลกระทบต่อความมั่นคงทางการคลังของประเทศนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเรียนยืนยันทุกท่านครับนโยบายดิจิท a l วอลเล็นั้นนอกจากจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่เป็นการชุบชีวิตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ให้กับประเทศแล้ว ยังเป็นการสร้างระบบการชําระเงินในระบบบล็อกเชนให้กับประเทศซึ่งเป็นระบบการชําระเงินที่จะรองรับเงินในโลกยุคใหม่ที่จะเข้ามาและเราจะเป็นประเทศแรกๆในโลกครับที่มีระบบการชําระเงินในรูปแบบนี้ทุกท่านครับ d i จิทัลวอลเล็นอกเหนือจากการที่จะเป็นการเปิดเศรษฐกิจดิจิทัลแล้ว เรายังมีอีกหนึ่งนโยบายครับที่เราจะทําควบคู่กันไปนั่นคือเรื่องของตลาดทุนคู่ขนานในเรื่องของการที่จะเปิดตลาดทุนสําหรับตลาดดิจิทัลแอสเซทและจะมีการตั้งกรอตดิจิทัลขึ้นมาเพื่อที่จะดูแลในเรื่องของตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลทุกท่านครับทั้งหมดนี้คือการยืนยันของพรรคเพื่อไทยสิทธิในการที่จะเป็นแกนนาจัดตั้งรัฐบาลมาพร้อมกับหน้าที่และความรับผิดชอบ และนี่คือความรับผิดชอบในเชิงนโยบายของพรรคเพื่อไทยเราเดินหน้าด i g i t a l w a l เ e t ตเต็มรูปแบบท่านครับนี่คือพรรคเพื่อไทยครับพรรคเพื่อไทยที่เรามีแนวคิดที่ทันสมัยเรามีแนวคิดที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกเรามีทัศนคติในการบริหารเศรษฐกิจในรูปแบบใหม่นั่นเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนและประโยชน์สูงสุดของประเทศผมจบการนำถแถลงแค่นี้ครับพี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามเรียนเชิญนะครับ สี่กิโลนี่คือก่อนหน้านี้มันก็มีคนแสดงความคิดเห็นว่าคือมันอาจจะตีกรอบแค่ไปสำหรับพื้นที่ที่แบบอยู่บนดอยอะไรเงี้ยอันนี้คือจะลองทีมจะได้ปรึกษาว่ามันจะต้องขยายใช่ครับเมื่อกี้ตอนแถลงพูดชัดครับว่าสี่กิโลเมตรเป็นเบื้องต้นแต่จะมีการปรับเปลี่ยนและมีความยืดหยุ่นตามภูมิประเทศนะครับนั่นหมายถึงว่าภูมิประเทศไหนที่ ดูความหนานแน่นของร้านค้าและความสามารถในการที่จะไปใช้จ่ายได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการปรับเปลี่ยนตามภูมิประเทศไกลสุดนี่คือประมาณคร่าๆกี่กิโลคถ้าดูเท่าเรื่องตัวเลขเดี๋ยวผมขอไปดูเรื่องของตัวภูมิประเทศนะครับว่าอันไหนที่จะเหมาะสมก็จะเป็นตัวเลขที่4กิโลเมตรเป็นตัวเลขค่าเฉลี่ยนะครับในการที่จะไปใช้จ่ายในในระยะต่างๆเนี่ยเราก็ต้องดูว่าความหนานแน่นของร้านค้าเป็นอย่างไร ความสามารถในการที่จะเดินทางไปการใช้จ่ายเนี่ยมีความเหมาะสมขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขที่ออกมาในเรื่องของรัศมีการใช้จ่ายนั้นก็จะเป็นตัวเลขที่ประชาชนสามารถนําไปใช้จ่ายได้ครับมีคําถามเพิ่มเติมไหมครับครับ<ม>ถ้าไม่มีคําถามเพิ่มเติมขอบคุณพี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนครับ